English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X ตอนนี้นีน่ามาอยู่ที่จุดชมวิวบนเขามัดซีบนนี้สวยจริง ๆ คุณผู้ชมคะแถมยังชมวิวได้โดยรอบ 360 องศาอีกด้วย เดี๋ยวเราไปเดินชมกันดีกว่าตามนีน่ามาเลยค่ะ มาเที่ยว Chumphon ทั้งทีนะคะ ก็ต้องมาชิมรังนกอร่อยๆของตีบ้านนกที่เขามัดซีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ดีน่าอยากลองชิมไหมครับ
ชิมได้เหรอคะ
ได้ครับ
อยากมากชอบรังนกค่ะ รังนก bird's nest bird's nest เอะแล้ววิธีที่จะดูว่ารังนกเนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่าเนี่ยดูยังไงคะ และถ้าเราอยากจะถามใครนะคะว่า จะดูยังไงว่าสิ่งนี้เป็นของจริง How to check if it's real How to check if it's real จะดูอย่างไรว่าสิ่งนี้เป็นของจริงหรือเปล่า จะดูยังไงดีคะคุณจอร์จ
ถ้าว่าร้านมีอย.ก็เลือกซื้อได้ครับ
งั้นขออนุญาตชิมเลยได้ไหมคะ ขอขอบคุณ Isuzu Mu X ที่พานีน่ามาพักผ่อนในครั้งนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ